เอาละสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลย ก็เข้ามาสู่เกม war robot นะครับ ก็ช่วงนี้ผมต้องพักสายตาหน่อยครับ ช่วงนี้แสบตา ก็เลยงด stream สักระยะหนึ่ง เดี๋ยวอีกหนึ่งอาทิตย์แล้วเดี๋ยวค่อย มาดูกันใหม่ ก็เดี๋ยวช่วงนี้ทำคลิปให้ดู กันไปก่อนนะครับ ก็อัปเดต ID ผมนิดนึง ตอนนี้ผมกำลังอัพ Hades เจ้า Hades ตอนนี้เลเวล 8 กำลังจะขึ้นเลเวล 9 ค่อยๆอัพไปครับ แล้วก็ ตอนนี้ผมมีหุ่นเลเวล 9 ก็ 3 ตัวแล้วครับ มีฮอกแล้วเฮเดสก็กำลังจะขึ้น แล้วก็สกอร์เปียนนี่เป็นเลเวล 9 ส่วนตัวต่อไปที่ผมจะอัพขึ้น 9 ก็น่าจะเป็นตัวนี้ครับ นี่อัพเจ้า Phantom ขึ้นเลเวล 9 แล้วก็จะหยุดไว้เท่านี้ก่อน แล้วถ้ามีเงินก็เดี๋ยวค่อยอัพ จะอัพอาวุธเจ้า 3 ตัวเนี้ย 4 ตัวเนี้ยให้ขึ้นเลเวล 9 ให้หมด เพราะว่าเขายิงเบาเหลือเกิน ครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวลองเข้าไปดูในเกมแล้วกันนะครับ ครับเข้ามาในเกม ก็หยิบเจ้า Phantom ลงเป็นตัวแรกเลย ส่วนไททันนี้ผมเอาชาลังก้ามาครับ เอาละ ผมน่าจะใช้ Phantom วิ่ง เร็วๆไปยึดเจ้าเสากลางได้เนาะ ใครอยู่ข้างหลังผมเนี่ยน่าจะเป็น เจ้าเชลแน่เลยอ่ะ เมื่อกี้วิ่งระเบิดมา เดี๋ยวผมจะรีบไปยึดเสากลางก่อนครับ พยายามคุมเสากลางไว้ให้ได้ก่อน ถ้าคุม3เสาไว้ได้ยาวๆนี่ก็ชนะแน่นอนครับ เอาละ เรามี skill วิ่งเร็ว ตัว Phantom นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมได้มานานแล้ว แต่ก็หยิบมาเล่นบ้าง แต่ก็ไม่ได้อัพเขาเลย น่าจะเป็นโลกิมั้งเนี่ย หายตัวมาแต่ไกล น่าจะใช่นะเนี่ย เขาน่าจะไปขโมยเสาไกลแล้วแน่ๆเลย ทำ damage ไปได้นิดนึงครับ เดี๋ยววิ่งไล่ยิงหลังไปดีกว่ามั้งเนี่ยเจ้าตัวเนี้ยฮะ ตัวป่วน เราต้องอย่าให้เขาไม่ขโมยเสา ใช้โดรนที่ยิงได้ด้วยนะ เขาหายตัวเราก็ชาร์จปืนใหม่ เอาเลยเราก็วิ่งไล่ตามยิงตูดไปอย่างนี้แหละเอาสิโลกิ อ้าวตายเฉยเลย ตอนนี้เขากำลังจะมายึด เสานี้แล้ว อุ๊ยระเบิด แวบกลับมาไม่ทันครับ แวบหลบระเบิดไม่ทัน เพื่อนตายไปแล้ว ต้องยึดเสานี้คืน คิวไปคิวไป บึ้มไปสิ โอ้ยเราก็จะแตกเหมือนกันถอยก่อนถอยก่อน ต้องยึดเสานี้คืนให้ได้นะเนี่ยไม่งั้นโดน เขามีเกาะเหลืองแล้วก็ยิงอัดหน้าอย่างนี้เลยนี่ อัดหน้าไปอัดหน้าไปเราแตกก่อนเราแตกก่อน แตกก่อนแตกก่อนไม่เป็นไร เราต้องเอา ทีมเราทำไมเหลือน้อยจัง ตอนนี้เขาบุกขึ้นมาถึงบ้านแล้ว อ๋อชาลังก้าเราเดินช้าช้า ตอนนี้ทีมผมนี่เหมือนตัวอยู่ไม่ครบแล้ว เล่นแป๊บเดียวทำไมหมดตัวเร็วจัง เมื่อกี้ไม่น่าเอาไททันลงมาเลยเอาตุนหุ่นธรรมดาดีกว่า เราสามารถยึด เราไปเร็วเนี่ยจะไปยึดเสาที่4ได้นะเนี่ย ลงคู่ลงคู่ สองตัวเนี่ยยืนใกล้กันนี่โดนครับเจ็บไป โยนลงหัว ยึดไปได้4เสาแล้ว โอเคอย่างนี้แจ๋ว แต่ว่าไททันเขากำลังบุก แต่ว่าผมกำลังเสียเปรียบอยู่ โดนแล้ว โอ้ยไม่น่าจะรอดแล้ว เจอช็อตแบบนี้ เอาฮอกลงแล้วกันเนาะ ตัวนู้นไกลเกิน อ้าวชนะไปจนได้เพราะว่าเรายึดได้4เสาเดี๋ยวลองดูอีกสักหนึ่งเกมนะครับเกมนี้ก็ เดี๋ยวดู damage ของผมนี่อยู่ที่เท่าไหร่ เกมแรกก็ทำ damage เอาไว้ได้อยู่อันดับ2ได้ทองไป8ก็โอเคนะครับ ได้ทอง8ได้กุญแจมาเพิ่มอีก10โอเคเดี๋ยวลองดูอีกสักหนึ่งเกมครับเดี๋ยวเจอกันในเกม ครับเข้ามาในเกมก็เอา Phantom ลงไปก่อนเลย เดี๋ยวหาเงินอัพเจ้า Phantom หน่อยดีฝ่าแบบนี้ ไปครับ อันนี้เลเวล7นี่พลังชีวิตของ Phantom นี่ก็ต้อง 150,000 เนาะถ้าขึ้น9นี่มีโอกาสขึ้นถึง 160,000หลบก่อนเลย นี่เรายิงไม่กล้าเข้ามาอ้าวโอโรชิไปยิงกดไว้ก่อน เดี๋ยวเรารอ cooldown น่าจะพอวิ่งไปเสากลางได้ไหมเนี่ย อ๋อแต่เขามีเข้ามาแล้ว เดี๋ยวเราจัดการหุ่นเสากลางก่อน เขาเป็นอะไรเนี่ยหายตัวได้โลกิอ่ะ จะพอเข้ามาปลดล็อกได้หรือเปล่านะ ไม่รู้ cooldown จะทันหรือเปล่าครับ โดนแล้ว ปลดล็อกเอาแค่ปลดล็อกก่อน เดี๋ยวกลับมาใหม่ <laughs> เดี๋ยวค่อยมายึดใหม่ครับตอนนี้ปลดล็อกไปก่อน เดี๋ยวรอ cooldown อีกรอบครับ เอาละมาแล้ว รอบนี้ยึดแล้วครับยึดจริงยึดจริง ยึดได้แล้วถอยครับ ใครเนี่ยกระโดดขึ้นด่านฟ้ามาแล้ว ขึ้นด่านฟ้าไปหายตัวด้วยหรือว่าเขาบินเนี่ย ขึ้นด่านฟ้าไปเรียบร้อยแล้ว เขาอาจจะมาขโมยเสาเรา เดี๋ยวเราคุมไว้อยู่ที่เสานี้เนาะเนี่ยเขามีโอกาสที่จะมาขโมยเสาเรา ลงมาสิตายแน่นอน ตอนนี้เพื่อนยึดไปได้อีกหนึ่งเสาครับคุมเอาไว้ เขาแอบไปยิงเพื่อนเราแน่ๆเลยเนี่ยอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน แตกเปล่าแตกเปล่า ฟาร์มเนี่ย ไหนเขาบินไปไหนแล้ว ไม่ใช่นี่ ไม่ใช่ฟาร์มเนี่ยเขาเป็น น่าจะเป็นออจูนหรือเปล่า พ่นไฟใส่เรานี่แน่ เอาละยานแม่ลง บึ้มอ้าว double kill ไปครับ อุ้ยโดนไปครับ หมายแล้ว เขาบอกไม่ยอมแพ้ น่าจะเป็นคนเมื่อกี้หรือเปล่าครับ โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยอหมิง อหมิงมา โอเคครับเกมนี้ก็คุมเสาไว้1เสา ก็ชนะไปได้ครับ Phantom นี่นอกจากจะอัพขึ้น9แล้วเดี๋ยวผมอาจจะอัพปืนไฟขึ้นไปอีก ครับสำหรับ เกมที่2นี่ก็ ทำ damage มาได้อันดับ3ได้ทองมา6ได้กุญแจมา7ทำ damage ไปอันดับ3ครับก็ ถือว่าโอเคครับ เดี๋ยวเข้าไปดูถ้วย ปฏิบัติการ A เหรอ ขึ้นมาที่2ก็ยังไม่ได้อยู่ดี ล็อก ตอนนี้ถ้วยนี้ขยับขึ้นมาอีกนิดนึงครับขึ้นมา75ถ้วย แต่ก็มีน้องๆที่ทำถ้วยไว้ได้300ฝาถ้วยต้อง3คน ตอนนี้แคนกำลังจะขยับแล้วครับเดี๋ยวอีกแค่ไม่กี่ถ้วยก็จะ ขึ้นมาอีกลีดหนึ่งแล้วโอเคดีมาก ก็สำหรับคลิปนี้ ก็จบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวค่อยมาทำคลิปให้ดูกันใหม่ก็เดี๋ยวผมว่าจะ อัพเลเวลเจ้า Phantom ให้ขึ้นถึงเลเวล9จะได้เปิดโมดูลใช้ได้อีก1ช่อง และปืน3กระบอกนี้อยู่ที่เลเวล5ผมจะอัพให้ถึง9ให้หมดเลยครับ ส่วนตัวอื่นๆแล้วเดี๋ยวค่อยดันขึ้นเวล10เวล11กันตามๆต่อๆกันมานะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์แล้วกดติดตามช่องผมไปด้วยนะครับสวัสดีนะครับ